เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น้ำก่อน <laughs> อุ้ย อุ้ย ไฮสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่องชาตรีกินแซ่บวันนี้ก็จะไปกินของแซ่บๆวันนี้คือน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเป็น กุ้งราดซอสโคชูจังครับแล้วก็แบบ มีมาม่าเผ็ดตรงนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มี ปลาแซลมอนทอดนะครับแซลมอนเนาะมากินกันเลยวันนี้แต่วันนี้ก็คือแบบ รวมของแซ่บๆนะครับเนาะ มา ขอกินกุ้งก่อนเลยแล้วกัน น้ำซอสข้นๆครับ นี่ อืม อืม กุ้งอร่อยมาก กินทั้งเปลือก ว้าวไม่ค่อยเผ็ดแล้วนะ ก็เผ็ดอยู่นะ อืม ท้องปลาแซลมอนก็คือนี่ เขาเรียกว่าพุงหรือท้องเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มอยู่ตรงข้างล่างนี้นะ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น้ำก่อน <laughs> เกลียดตัวเองวันวันนี้ว่าจะแบบ ไม่ลืมอะไรจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะครับ มันกำลังอร่อยอร่อยเลย ถ้าคือไม่เผ็ดนี่คือไม่รู้เลยนะ มาแล้วครับ ขอกินก่อนเลยนะเผ็ด กินต่อได้ <laughs> กินต่อได้ อืม ตัวใหญ่มาก อืม อะไรคือเสียงแดงนี่คืออร่อยจริงๆเนาะ อืม อืมหลายคนบอกให้บอกสูตรนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยครับซื้อโคชูจังที่เป็นกระปุกสีแดงมาครับเนาะมันจะมีไส้เล็กไส้กลางแล้วก็ไส้ใหญ่เนาะ นี่แล้วก็พอซื้อมาปุ๊บเราก็ลวกกุ้งใช่ไหมเพื่อนๆลวกกุ้งนะครับแล้วก็เอาโคชูจังไปผัดกับน้ำเปล่านะครับมาแล้วโคชูจังมันจะมีความมีกลิ่นพริกเนาะแล้วก็ถ้าทุกคนแบบรับรสกลิ่นพริกไม่อยาก ไม่อยากฉุนพริกนะครับทุกคนก็ใส่ น้ำตาลลงไปนะครับแล้วก็ผมจะใส่บีบมะนาวเพื่อตัดรสนะมันจะไม่มีหลายรสเพราะปกติแล้วรสเขาก็คือแบบเค็มๆเนาะ เนี่ยอร่อย อืม หอมนะ อืม นะครับแซลมอน กุ้งอร่อยครับ ปกติผมกินกุ้งผมไม่ได้แกะเปลือกนะ ผมกัดไปทั้งเปลือกเลย ถือว่าเป็นแคลเซียมครับ อีกอย่างครับขี้เกียจแกะแล้วนะครับก็กินไปทั้งเปลือกเลย ไหนใครเป็นทีมกินเปลือกกุ้งบ้างครับ <laughs> ลองคอมเมนต์นะ ผมอะ กินกินเปลือกเพราะว่าขี้เกียจแกะ แต่คนที่ไม่แกะเปลือกเอ้ยไม่แกะกุ้งระวังทิ่มเหงือกนะครับ ตรงหางเขาจะทิ่มเหงือก น้ำซอสอร่อยมาก ตะเกียบไม่ต้อง อืม ฟินมาก อืม เผ็ดมาก ครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเหลือสองชิ้นนี้เดี๋ยวว่าเอาไปกินต่อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะอย่าลืมนะครับนี่แบรนด์ของผมนะ น้ำดองนะครับน้ำดองเอาไปดองกับอะไรก็ได้ดองกุ้งสดดองซีเอ้ยแซลมอนดอง ปลาแซลมอนหรือว่าดองอะไรก็ได้ครับดองไข่แดงก็ได้นะที่เขาฮิตกันครับดอง น้ำดองนะครับใช้น้ำปลาแท้นะครับเนาะแล้วก็เคี่ยวนานหลายชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถ อยากลองรับประทานก็ลองเนี่ยลองสั่งเข้ามาได้นะครับเนาะไลน์ตรงนี้นะครับไลน์แอดตรงนี้นะสำหรับตอนนี้ก็มีโปรด้วยนะครับเนาะซื้อสามขวดซื้อสามขวดแถมหนึ่งขวดก็กลายเป็นสี่ขวดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับใครก็อยากสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับก่อนที่จะหมดโปรนะครับหมดโปรก็คือจะขาย สามขวดร้อยนะครับแต่นี้คือได้สี่ขวดนะแล้วก็ค่าส่งสี่สิบห้าบาทนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ลองอ่ะให้ดูใกล้ๆ เป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะอันนี้เป็นสติกเกอร์แล้วก็เป็นน้ำดองนะครับ ขวดนี้คือสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับทุกคนเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ลองทักมาคุยหรือว่าลองทักมาถามก็ได้นะครับมาดูรีวิวกันก็ได้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ